สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองนะครับ ผมก็แนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ก็จะได้ลัคนาเกิดของตัวเองออกมานะครับ ซึ่งการใช้ลัคนาเกิดของตัวเองในการทายเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ แต่ละลัคนาราศีดวงชะตาโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูดวงคนลัคนาราศีกรกฎในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กันนะครับ ในเดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะรู้สึกเครียดแล้วก็รู้สึกกดดันหลายๆอย่างนะครับ ระวังจะมีเรื่องปัญหาของคนอื่นเนี่ยเข้ามากระทบตัวของคนลัคนาราศีกรกฎเยอะนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเจอศัตรูคู่อาฆาตเล่นงานนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเกิดคนมาฟ้องนะครับ เป็นคดีความ แล้วก็จะต้องระวังให้มากที่สุดในเรื่องของการขัดผลประโยชน์กับผู้อื่นนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ เรื่องต่างๆที่เคยเข้ามากดดันคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ก็จะเริ่ม เบาลงนะครับ ทุกๆอย่างเนี่ยก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นเองนะครับสำหรับเรื่องของการงานคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ก็ยังดูมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็งานใดๆก็แล้วแต่ถ้าอยากจะให้สำเร็จได้ด้วยดีเนี่ยแนะนำให้ฝากคนอื่นไปทำแทนให้นะครับ ฝากลูกน้องบริวารนะครับ หรือฝากตัวแทนไปทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะให้ผลดีกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยลงมือไปทำด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เดือนเนี่ยในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ มีแนวโน้มจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษามากขึ้นกว่าปกตินะครับ หรือคนลัคนาราศีกรกฎบางคนเนี่ยอาจจะได้ทำงานแปลกๆใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยได้ทำมาก่อนเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ เดือนมกราคมเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับ ระวังการเงินเนี่ยจะติดติดขัดขัดนะครับ ระวังจะเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นนะครับ หรืออาจจะต้องระวังเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนฝูง เพราะว่าเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของการเงินนะครับ มันจะค่อยๆดีขึ้นแบบช้าๆ เมื่อเข้าสู่ช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับ แต่เรื่องของการเงินเนี่ยจะมีความเสถียรมีความมั่นคงลงตัวจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับระวังจะมีเรื่องกดดันนะครับมีเรื่องขัดแย้งกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับหรือในบางกรณีเนี่ยคนรักคู่ครองของคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็อาจจะไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านคนในครอบครัวคนลัคนาราศีกรกฎได้นะครับสำหรับช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นมากนักนะครับจะต้องระมัดระวังคนในบ้านเนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วยหรือคนในบ้านบางคนเนี่ยอาจจะมีการเดินทางไกลนะครับมีเหตุทำให้ห่างเหินกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแนะนำว่าถ้ามีเวลาเนี่ยให้พาคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยไปตรวจสุขภาพไว้ล่วงหน้าก่อนก็น่าจะเป็นการดีนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกันสูงนะครับหรือคนรักคู่ครองเนี่ยไปมีเรื่องขัดแย้งผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวของคนลัคนาราศีกรกฎก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็จะค่อยๆปรับตัวฟื้นดีขึ้นเหมือนเดิมเองนะครับสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎคนไหนที่ยังโสดอยู่นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีนักนะครับคือถ้าเกิดแบบพยายามคบกับใครที่เข้ามาใหม่ๆในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับมันจะคบกันแล้วมันจะเกิดความขัดแย้งไม่ลงตัวกันได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมแนะนำให้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยรอคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะไม่ขัดแย้งกันมากนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็จะเป็นคนมีทรัพย์มีเงินมีทองสามารถสนับสนุนช่วยเหลือเจ้าชะตาคนลัคนาราศีกรกฎได้อีกด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงประจำทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงการเสริมดวงนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจ Facebook ได้นะครับของช่อง OSATI Channel นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ